วันนี้อยู่กับผมอ่างปา Channel TV นะครับ มาพร้อมกับน้องผมแล้วก็น้องของน้องผมอีกทีนะครับ
น้องคนโตชื่ออะไรครับ
น้องคนโตชื่อลีโอครับ
ส่วนน้องคนเล็กล่ะครับ
ชื่อแจ็คครับ
ครับ วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไป น้ำตก ไปเขื่อนครับ
วันนี้เราจะไปไหนกันนะครับ
เขื่อนครับ
ไปเขื่อนสายสี่กันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับถ้างั้นเราก็เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วไปกัน
พี่โฟซี่
เราก็มาเกือบถึงแล้วนะคะ อันนี้เป็นทางเข้าเขื่อนสายสี่ค่ะ ถึงเขื่อนแล้วนะ อุ้ยดีแล้วอากาศไม่ร้อน จะสังเกตได้ว่ามีต้นยูคานะคะ ปลูกอยู่สองข้างทางเลยค่ะ
เขื่อนห้วยเมฆานะคะ หรือว่าชาวบ้านแถวนี้ก็จะชอบเรียกกันว่าเขื่อนสายสี่เป็นเขื่อนที่รัฐบาลญี่ปุ่นสร้างค่ะ ก็จะมีการเปิดปิดประตูน้ำปล่อยน้ำลงลำนางรองนะคะ เพื่อใช้ในการเกษตรค่ะ ก็จะตั้งอยู่ที่สายสี่นะคะตำบลบึงเจริญอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ทางเข้าสะดวกสบายนะคะ อาหารก็อร่อย <laughs> เดี๋ยวเราพาไปดูกันค่ะ พอใกล้ถึงเด็กๆก็ดีใจกันใหญ่เลยค่ะ บ่นกันพึมพำพึมพำแล้ว อยากลงน้ำแล้วล่ะค่ะ
ตัดครับลูก อ้าวถึงแล้วเด็กๆลงมาเร็วอาเจกลงมาก่อนลูก โอ้ยแย่งน้องลงมานะ อ้าว อ้าว ลงมา เด็กน้อยจะเอาอะไรบอกแม่สิ
ข้าวผัดใส่หมู
หนูเอาอะไรนะ
ข้าวผัด
ข้าวผัด
เด็กๆเริ่มสั่งของกินแล้วนะคะ แต่สายตาก็จะมองไปที่เขื่อนอย่างเดียวเลยอยากเล่นน้ำใจจะขาดแล้วค่ะ
ลีโอ
เดี๋ยวเราจะมาปล่อยเด็กๆลงน้ำกันนะคะ
ยางมันใหญ่เกินไปเจกมันใส่ไม่ได้ เจกใส่ห่วงยางไม่ได้
มันก็ลอยได้ไม่ใช่เหรอแม่ครับ
มันได้แต่มันพังแล้วเห็นไหม
มันก็ลอยได้ โอ้ว่ายน้ำได้
ในนี้เร็วๆมันร้อน เล่นอยู่ในนี้แหละมันร้อน นั่งเล่นเลย ถ่ายแล้ว action
สวัสดีครับวันนี้ต่อกันครับ
ดำยัง เฮ้ย <laughs> อ้าวแม่บอกแล้วนะใครออกแดดแม่น้ำใหม่นะเข้ามาเข้ามา
พอเด็กๆเล่นน้ำกันสักพักก็เริ่มหิวแล้วล่ะค่ะ เราสั่งอาหารไว้รอเลย รสชาติดีนะคะ เป็นข้าวผัดค่ะวันนี้ให้เด็กๆได้รับประทานกันค่ะ
ถอดสีแล้วหรือเปล่าหน้า ถอดสีกันหมดแล้วสองคนตากแดดกัน เล่นอยู่มั้ง
เล่นอยู่มีเพื่อนคน
ตบท้ายด้วยของหวานก่อนจะพาไปล้างตัวและเตรียมตัวกลับบ้านค่ะ
โอ้โหน้ำแข็ง อร่อย เปรี้ยวอร่อย
อืม เป็นไง <laughs>
ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย